ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอน นายแพทย์ Wul-Lop พรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ที่นี่เราพูดถึงเรื่อง ท่านั่ง ก็ ภาษาพม่า ก็บอกว่า นั่งขัดสมาธิ คำว่านั่งขัดสมาธิภาษาพม่าว่า คำว่านั่งนี้แปลว่าไทย นะ คำว่าไทยนี้ก็ต้องอยู่สุดท้าย ก็ขัดสมาธิ ก็ภาษาพม่าว่า ติมปะลิงคุย ตินปะลินคุย ตินปะลินคุย มีอยู่สี่พยางค์ ก็ติมปะลิงคุย นั่งขัดสมาธิติมปะลิงคุยไทย ติมปะลิงคุยไทย ติมปะลิงคุยไทยติมปะลิงคุยไทยบา ติมปะลิงคุยไทยเดติมปะลิงคุยไทยแม อันนี้นั่งขัดสมาธิ ต่อไปว่านั่งพับเพียบ ก็ คำว่านั่งนี้แปลว่าไทย พับเพียบนี้ภาษาพม่าว่า จงจง จงจง จงจงนี้แปลว่าพับเพียบมั้งนะ พับเพียบ จงจงไทยนั่งพับเพียบนะ จงจงไทยมา นั่งพับเพียบหน่อย หรือนั่งพับเพียบก่อน ก็ภาษาพม่าว่าจงจงไทยมา จงจงไทยมา แล้วบางที่ไม่ได้ใช้คำว่าจงจงนะ ที่ลองที่บอกว่านั่งพับเพียบถ้านั่งพับเพียบนั้น เขาใช้โดยเฉพาะ ชื่อผู้หญิงก็มีนะ ก็บอกว่า คำว่าสตรี หรือสุภาพสตรี คำว่าสตรีหรือสุภาพสตรีนี้ภาษาพม่าว่า อมิวตมี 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 ก็ที่คำว่านั่งพับเพียบนั้นภาษาพม่า ก็มีอยู่สองคำว่าจงจงไทย แล้ว อมิวตมีไทย แปลว่านั่งแบบสุภาพสตรี หรือถ้านั่งสุภาพสตรี ก็อมิวตมีไทย อมิวตมีไทย อมิวตมีไทยแปลว่าถ้านั่ง สุภาพสตรีหรือ ต้องนั่งแบบสุภาพสตรี ก็บอกว่าอมิวตมีไทย อมิวตมีไทย ก็โดยรวมแล้ว ภาษาไทยคำว่านั่งพับเพียบนั้น ภาษาพม่ามีอยู่สองคำ ความหมายมีอยู่สองอย่างว่าจงจงไทย จงจงไทยจงจงไทย จงจงไทยจงจงไทยมาจงจงไทยมา แล้ว อมิวตมีไทย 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 แปลว่าถ้านั่งแบบ สุภาพสตรีนะ ก็ต่อไปว่า นั่ง นั่งยองยอง นั่งยองยอง คำว่านั่งยองยองนี้ พม่าคำว่านั่งนี้แปลว่าไถ่นะ ยองยองนี้พม่าเรียกว่าซ่องจ้อง ซ่องจ้อง ซ่องจ้องไถ่ ซ่องจ้องนี้ อาจจะเป็นยองยองนะพม่านี้ซ่องจ้อง แต่เวลาเสียงพูดคำว่าจ้องนี้กลายเป็น จ้องไปเสียงมันแน่นไปก็บอกว่าซ่องจ้องไทย ซ่องย่องไทย ซ่องย่องไทย ถ้านั่งแบบนี้ที่พม่ามีแต่เฉพาะ ผู้ชาย สำหรับผู้ชายหรือสำหรับ สุภาพบุรุษก็นั่งยองยอง ภาษาพม่าว่าซ่องยองไทย ซ่องยองไทยมา ซ่องจ้องไทยมาซ่องยองไทยมาซ่องยองไทยมาหมายถึงนั่งยองยองหน่อยนะ ก็อันนี้คือท่านั่ง ที่มีอยู่นั่งขัดสมาธิหรือนั่งยองยองหรือว่านั่งพับเพียบนะ ก็มีอยู่3อย่าง ครับ